สวัสดี สวัสดี สวัสดีทุกท่านเลย សួស្តី បាទ ថ្ងៃនេះក៏ក្តៅណោះ យ៉ាងក្នុងភ្លៀង ក្តៅស្អុះ ช่วงนี้เห็ดก็ขึ้นเยอะนะครับ ก็ใครไปหาเห็ด คนไม่เคยหา หาได้ทุกคน ช่วงนี้เห็ดมันขึ้นเยอะ ขึ้นทุกป่าเลยครับ ช่วงนี้มีแต่เห็ดโคนกับเห็ดไคล ตะไคร้นะครับ ផ្សិតកន្ធូ ផ្សិតកញ្ជូត ដុះចំណាប់ចំណយ រាចូលមកក៏ทักทายกันมาได้นะครับ ทักทายมาได้ ฝนตกไหม ทางนี้ไม่ตกเลย ร้อนจนวันนี้ คืนนี้น่าจะร้อนอบอ้าวมาก ฝนไม่ตกนะครับ ก็ សួស្តីគ្រប់គ្នា ตอนนี้อยู่ท่ามกลางป่าไม้อันเขียวขจี นี่หลังบ้าน รกมากเลย ยังไม่ได้ ทางน้องจึงกาสะเมานี่ สะเมาเจริญខ្លាំង ស្ដុក ខ្លាចពស់ខ្លាចក្អែបវាច្រើនសព្វថ្ងៃណោះ ខែភ្លៀងចេះក៏ទុកឲ្យស្មៅឲ្យអុយវាស្ដុកក៏មិនសូវជាបាទ ពស់ สวัสดี สวัสดีทุกท่านเลยครับ สวัสดีอนายแบงค์ด้วย អូ ថ្ងៃនេះក្តៅមែន มันร้อนอบอ้าวอะ เหมือนฝนจะตกอะ แต่ไม่ตก